ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับติดตั้งกับ All New ครับ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i LED ครับก็ตัวนี้จะเป็นตัวสีใหม่ล่าสุดครับ อันนี้เป็นตัวสีปี สองพันยี่สิบห้า ครับ จะเป็นเทาด้านนะครับเทาดำด้านแล้วก็มีแถบตรงนี้เหลือบๆเทาอมทองเงี้ยครับอันนี้คือเป็นสีใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ก็เหมือนกันครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ครับ เหมือนกันติดต่างกันแค่สีนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ วันนี้ติดตั้งหนึ่งรายการครับ สัญญาณการขโมยตรงรุ่นครับ แล้วรายการที่สองครับสวิตช์ไฟผ่าหมากครับตรงรุ่นครับ ก็เปลี่ยนแทนของเก่าได้เลยครับ ใส่ของใหม่เข้าไปแทนครับ ก็เปิดใช้งานง่ายๆครับ ซ้ายขวาขวาซ้ายครับ จะเป็นไฟผ่าหมากครับ ดูสถานะครับ ติดครบครับ กดลงตรงกลางเหมือนเดิมครับ คือการปิดนะครับ ไฟก็จะดับไปนะครับ โอเคครับ เราไปดูการขโมยกันต่อครับ ใช้งานกันยังไงบ้างครับ เริ่มจากการล็อกรถครับ กดล็อกด้านบนครับหนึ่งทีครับ ล็อกแบบโหมดมีเสียงครับ นี่คือล็อกแล้วครับโหมดมีเสียงคือคนมาโดนรถเราขยับรถเราเลื่อนรถเราครับ จะมีเสียงร้องครับครั้งแรกนะครับ จะเป็นการเตือนสั้นๆ แล้วก็ดับไปครับ ถ้ายังไม่หยุดโดนอีกติดต่อกันทีนี้จะร้องยาวๆเลยนะครับ ลั่นๆเลยนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆรถเรากดซ้ำได้ครับ เพื่อให้เสียงมันเงียบได้ครับ อยู่ใกล้นี้ครับ กดได้ครับ แต่ถ้าเราไม่อยู่ไม่อยู่ที่รถเลย เราไม่ได้ยินไม่รู้ไม่เห็นช่างมันครับ เดี๋ยวเสียงมันจะเงียบไปเองครับ โอเคครับ ต่อไปครับ ล็อกแบบโหมดเงียบปิดเสียงครับ กดล็อกที่เดิมครับช้าๆครับสองทีครับ ครั้งที่สองกดจะไม่มีเสียงแล้วครับ อันนี้คือเข้าสู่โหมดปิดเสียง คือถ้าคนมาเลื่อนรถเราขยับรถเราครับ จะไม่มีเสียงร้องแล้ว อันนี้คือเหมาะกับการจอดในสำนักงานโรงพยาบาลหรือว่าสถานที่ที่เราไม่อยากให้มีเสียงรบกวนผู้อื่นนะครับ การเลื่อนรถขยับรถบ่อยๆนะครับ อันนี้ครับนะครับ จะเป็นแค่แสงไฟเลี้ยวกระพริบครับแสดงให้เห็นว่ามีการขโมยทำงานอยู่นะครับ โอเค แต่ยังยังทำงานเหมือนมีเสียงทุกอย่างครับ ถ้ามีการมาไขเบ้าที่กุญแจรถเรานะครับ ไม่ว่าจะล็อกแบบมีเสียงหรือไม่มีเสียงก็ได้นะครับ ถ้ามีการมาไขเบ้าหรือถูกโจรกรรมนะครับ ไอ้ม่านตรงนี้ครับ ถ้ามันปิดไว้ครับ ไม่ต้องมาสนใจนะครับ มันมีโจรมีวิธีเปิดนะครับ มันจะเป็นแถบแม่เหล็กครับตรงนี้นะครับ มันจะแถบแม่เหล็ก มันจะมีพวงกุญแจมาเปิดครับ พอมันเปิดปุ๊บ มันจะแทงเบ้าสลักกุญแจมันจะเสียนะครับ แล้วมันก็จะไข on ได้เลยครับ มันจะขี่รถเราไปครับ กรณีนี้ถ้าเราล็อกกันขโมยไว้ครับ ถ้ามีการมาไข on กุญแจครับร้องทันทีเลยครับ แล้วผมจะสาธิตให้ดูครับ ไข on ครับ นะครับ ร้องเลยครับ สตาร์ทไม่ติดด้วยนะครับ สตาร์ทเท้าก็สตาร์ทไม่ได้นะครับ สตาร์ทเท้าก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ได้นะครับ ดับกุญแจก็ไม่หยุดร้องนะครับ จนกว่าจะมีการกดที่รีโมทรถเท่านั้นครับ เสียงถึงจะหยุดร้องครับ กดล็อกซ้ำไว้ก่อนครับ ล็อกซ้ำที่เดิมไว้ก่อนไว้ก่อนครับ ถ้ายังไม่เห็นตัวรถครับ ถ้าเห็นตัวรถว่าไม่ไม่มีผู้อื่นอยู่เราค่อยกดยกเลิกได้นะครับ เราก็มาดูดูดูที่รถได้ว่ารถมันเป็นอะไรร้องทำไมนะครับ โอเคครับ อีกกรณีหนึ่งครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งสตาร์ทรถด้วยรีโมทครับ ไม่ต้องใช้กุญแจรถก็สตาร์ทรถได้นะครับ กดปุ่มด้านล่างครับสองทีครับช้าๆครับ ปุ่มสายฟ้าด้านล่างนี้ครับสองทีเครื่องติดเลยครับ ขับขี่ได้เลยครับ ตามปกตินะครับ กุญแจไม่ได้เสียบครับกุญแจวางอยู่นี่นะครับ โอเคครับดับรถครับกดตรงกลางครับดับรถครับอีกฟังก์ชันหนึ่งครับถ้าเราลืมล็อกกันขโมยไว้นะกรณีนี้ถ้ามีการมาไขเงี้ย การขโมยครับไม่ทำงานเลยเพราะเราไม่ได้ล็อกไว้ครับจนโจรกรรมได้เลยเหมือนเดิมตามปกตินะครับถ้ามีการมาถูกขับขี่หรือถูกสตาร์ทโดยผู้อื่นครับกรณีนี้เราสามารถกด ที่รีโมทได้เลยครับผมสาธิตให้ดูครับอ่ะสมมติว่าถูกโจรกรรมนี้ครับถูกขับขี่โดยผู้อื่นครับ อ่ารถถูกสตาร์ทถูกขับขี่โดยผู้อื่นแล้วเราสามารถกดล็อกรถที่รีโมทได้เลยครับถ้าเราเห็นปุ๊บเราล็อกรถได้ทันทีเลยครับปุ่มเดียวเน้นๆครับล็อกครับรถจะลองสักพักรถรถก็จะดับไปครับล็อกครับ ครับรถดับแล้วนะครับ สตาร์ทไปต่อไม่ได้ครับ เท้าก็ไม่ติดนะ ครับ ดับกุญแจก็ไม่หยุดร้องครับกรณีนี้ จนกว่าจะมีการยกเลิกที่รีโมทเราเท่านั้นครับเสียงที่จะหยุดร้องครับและ ระบบไฟ on กุญแจถึงจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมตามปกติโดยที่รถไม่ร้องแล้วนะครับ เนี่ยสตาร์ทได้เหมือนเดิมตามปกตินะครับ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ ใต้คลิปนะครับจะมีช่องทางการติดต่อให้นะครับทาง Line แอดและ Facebook นะครับ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี ปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ครับทำได้หมดทุกรุ่นครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ